สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคุณป้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะพามาดูบอนสีที่คุณป้าเอฟมา3ต้นแล้วคุณป้าก็อบไว้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราอบไปแล้ว2อาทิตย์ ผลที่เราอบแล้วเขาจะเป็นยังไง บอนสีเราจะมีสภาพเป็นยังไง โตขึ้นไหม หรือเขาจะเหี่ยวเฉาลง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี้ที่เราอบไว้เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว บอนสีที่คุณป้าเอฟมานะคะ3ต้น เดี๋ยวเรามาดูสิ หลังจากที่เราอบไปแล้ว เขาจะ มีสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า นะคะ มาดูต้นแรกกันก่อนเลย นี่ต้นแรก ที่เราเอฟมาแล้วเขาบอกว่าชื่อหนุมาน แต่ไม่รู้ว่าเป็นหนุมานต้นไหนแล้วเราก็อบไว้ เป็นไงคะ ดูสดชื่น แล้วก็ แข็งแรง เห็นไหมนี่ มีหลอดด้วย มีหลอดแตกออกมา มีต้นหญ้าขึ้นด้วยนะคะ นี่ต้นนี้ถือว่า อบแล้วดีอ่ะ อบแล้วแข็งแรงแล้วก็สวย สวยงามเลย ต้นนี้นะคะ หนุมานไหนก็ไม่รู้ ก้านดำๆนะคะ ใบขอบสีเขียว ก้านสีดำเลย มีหลอดด้วย มีหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ถือว่าต้นนี้ ประสบความสำเร็จค่ะ ถูกใจมากนะคะ มาดูต้นสอง ต้นสองของเรา เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีลุ้นด่างของเรานะคะ ที่เราเอฟมา นี่ เขาก็มีสีสันนิดนึงนะ นี่ สีสันของเขา แข็งแรง แล้วก็ มีหลอดขึ้นมาใหม่ นี่หลอดใหม่ กำลังออกมาเลย หลอดใหม่ มีต้นเล็กด้วย นี่ มีต้นเล็กต้นน้อย ต้นนี้ก็ถูกใจอีกแล้วนะคะ ถือว่าการอบครั้งนี้ประสบผลสำเร็จถูกใจ แล้วก็ดูสดชื่นแข็งแรงด้วย มาดูต้นสุดท้ายนะคะ ลูกไม้เกษตรศาสตร์ นี่ที่เราอบไว้ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีหลอดใหม่นะคะ ไม่มีหลอดใหม่เลย3ใบเท่าเดิมแต่ก็ ดูเขาสดชื่นแข็งแรงอยู่นะคะ ดูน้ำก่อน ต้นนี้ น้ำใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเรา จะ ใส่น้ำแล้วก็จะอบต่ออีกสัก หน่อยนึงอีกสัก2อาทิตย์แล้วเราก็จะเอามาเลี้ยงนอกตู้ละ อุ้ยพูดนอกตู้ไม่มีตู้หรอก <laughs> เอามาเลี้ยงนอก มาเลี้ยงไว้ข้างนอกละเดี๋ยวอบไว้อีกสัก2อาทิตย์อันนี้ก็ถือว่า ถูกใจละเดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วก็จะอบต่ออีกนะคะ สำหรับ3ต้นนี้ที่เรา เอฟมาต้นละ130 บาทนี่ก็ถือว่า ถูกใจมากนะคะ เดี๋ยวเรา อบต่อไว้อีกสัก2อาทิตย์แล้วเราก็จะมาเลี้ยง ไว้ข้างนอกละ เดี๋ยวตอนนี้เอาอีกสักหน่อยนึงอีกสัก2อาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคุณป้ามา แล้วก็วันนี้ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยวันนี้ ลมแรงนะคะเห็นไหมคะใบ บอนสี กระเพื่อมตามแรงลม สวยดี ดูสวยดีเนาะ ต้นคุณป้าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม แล้วก็ติดตามคุณป้ามาด้วยดีตลอดมานะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้คุณป้าเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ